สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้ก็ อยู่ในบทของ Meg Thomas นะครับ เป็นเกม Solo นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะหายจากไข้ใหม่ๆครับ ก็เลย แวะมาเล่นนะหน่อยครับ สักแป๊บหนึ่งครับ สักเกมครับ ตอนนี้ก็จุติหนึ่งครับ Meg Thomas ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ฆาตกรมาแล้ว ยังมาทำลายโทเทมอยู่อีก มาแล้วแท็ปเปอร์ครับ โอ้ยน่าหันครับ ไม่น่าจะเห็นเราครับ วนครับวน คลอเด็ดไม่น่าจะรอดครับ น้องดำ .com วนไปครับ วนไป จุกครับ จุกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครับใน Facebook ก็มีประเด็นครับ คน cast เกม Dead by Daylight และทำให้เด็กมีปัญหาครับ ซึ่งไร้สาระมากครับสำหรับผมครับ ผมโตมากับเกมครับ ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วยซ้ำไปครับ มีการมีงานทำ มีเงินทองใช้ มีรถ มีบ้านสบายครับ ไร้สาระมากครับ ไม่มีอะไรจะโทษก็โทษเกมครับ เพราะผู้ใหญ่แบบ ปัญญาอ่อนครับ ขอด่าหน่อยครับ อยู่มาจนจะ30 ปีแล้วครับ ยังไม่ เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับ ไม่เห็นจะทำความรุนแรงหรือเดือดร้อนให้ใครเลยครับ คนเล่นเกมก็มีหลายประเภทครับ อย่าไป เชื่อข่าวในเฟซมากครับ ครับ กลับมาเกมต่อครับ อันนี้อารมณ์ล้วนๆ เรียบร้อยหนึ่งต้นครับ โอ้โห แล้วเบสเมนต์เลยนะ เจ้าช่วยกล้วยทอด ช่วยยากเลยครับ เด้งอีกแล้ว ลังเลจะช่วยดีไหมเนี่ย เดี๋ยว สักครู่ ซ่อมหลอกก่อน หลอกให้มันออกมานะครับ ออกละ มาละ เราก็แวบๆ อาศัยความเนียนครับ จุกไม่เก่งแต่เนียนครับ เสื้อจุตีนี่ดีมากครับ กลืนมาก ชื่อยาวกันเวอร์เลย คนไทยหรือเปล่าเนี่ย จินตลามาแล้ว จินตลาพูลลาภครับ น่าจะไปละ น่าจะไปล่าครับ ไม่เฝ้า โอเค ใจเย็นนะ แข็งใจไว้เพื่อน แข็งใจไว้ จินตลามาแล้ว ปุ้ง landing ไม่ค่อยนิ่มเลย จินตลามาแล้ว เดี๋ยวนะ ปลดกับดักก่อน อีกนิดนึง แข็งใจไว้เพื่อน ปงเฮ้ยอย่าไปทำลายทำไมเราเร็วเพื่อนจะตายแล้ว ไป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  เดี๋ยว ดูหลังให้ ดูหลังตัวเองเนี่ย เอาละครับ โอ้โหเด้งอีกแล้ว มันก็วนอยู่แถวนี้นะแท็ปเปอร์นะ ไม่ไปไหนเลย มันมีฮุกอยู่อันนึงครับ มาแล้วมาแวว และเขาก็เดินผ่านไป ความเนียนเป็นเรื่องของปีศาจครับ ความเนียนเป็นความสามารถของปีศาจโอ้โหยังไม่ซ่อมกันเลยเพื่อนทำอะไรกันอยู่ครับนี่ เพื่อน เพื่อนทำอะไรกันครับ เราต้องมาแอบแอบซ่อนๆอยู่เงี้ยนะ เพื่อนเล่นไม่ซ่อมกันเลยนะ ใส่จะชมนกชมไม้คุยกับอีกาอยู่ครับ เกมนี้ใช่ว่าจะมีด้านร้ายอย่างเดียวครับ ขอพูดอีกสักหน่อย นอกเรื่องหน่อย มีความสมัครสมานสามัคคีครับรู้จักช่วยเหลือเพื่อนครับแก้ปัญหาครับเวลาโดนเฝ้าครับหลายอย่างครับ ข้อดีเยอะแยะ มองเห็นข้อดีมองแต่ รุนแรงอะไรก็รุนแรง ทุกอย่างครับมันก็มีรุนแรงทุกอย่างทอมแอนเจอรี่ยังตีกันทั้งเรื่องครับดูนี่ดูง่ายๆครับการ์ตูนเก่ามาก มันยังตีกันทั้งเรื่องเลยทอมแอนเจอรี่ โดเรมอนแม่งก็ขี้โกง มันก็มีสองด้านทุกอย่างอยู่ที่คนมองครับมีแต่พวกปัญญาอ่อนครับมองว่าเกมเป็นสิ่งไม่ดีครับ ถ้ารู้จักแบ่งเวลายังไงก็เป็น สิ่งที่ดีครับทำให้สมองพัฒนาด้วยครับ จะนั่งปัญญาอ่อนเล่นขายของเล่นอะไรเป็นเด็ก สมัยโบราณนะครับ อย่างนี้คอมพิวเตอร์มันเข้ามาถึงเพื่อนซ่อมแล้ว มีคนนึงล้มกับอีกคนนึงซ่อมครับ เดี๋ยวนะใจเย็นนะเพื่อนนะ มันก็วิ่งมันก็คึกอย่างไรดำเนี่ย ดูดม้ามาใช้ดูดม้ามา ดูดม้ามาฮอต วิ่งเป็นม้าเลย มันแขวนมาแล้วครับ อ๋อมีคนถอนเสาให้แล้วอ๋อเพื่อนถอนเสาเองเราไปว่าเขาขอโทษ ขอถอนคำพูดครับ มันก็ดิ้นจังเลย เด้งแล้วหลบขอหลบไปก่อนเราสายเนียนเราไม่ใช่สายจูครับ เราก็อ้อมไป เราก็อ้อมไป อ้อมหลังครับอ้อมหลัง เดี๋ยวมันก็ไปตามเสียงซ่อมครับเรารู้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ตรงนั้นมีแท็บครับ กะไม่ให้หนีเลยใช่ไหม ใจเย็นเพื่อนอดทนไว้หน่อยซอยไปก่อนซอย spacebar ไปก่อนเนี่ยเอ้ย ซอยไปก่อนเราปลดกับดักก่อน โอเค อ้าวชิบหาย ฉลาดอีกบังแม่งเลย ดำเอ้ย คึกอย่างเดียวโอ้ยแม่งชิบหายต้นไม้ช่วยได้เป็นไงล่ะโอ้ยฟุก หลบได้ต้นไม้ช่วยได้โอ้โห ดีนะติดต้นไม้คอแทบขาด เรียบร้อยอีกแล้วโอ้ยจะช่วยไงเนี่ย ซ่อมก่อนแล้วกันมุมเดิมเลยเนี่ย ไม่ไปไหนเลยใช่ไหมนี่ คงไม่มีโอกาสสองแล้วมั้งน้องเอ้ย เด้งอีกแล้วเอาล่ะเหลือ2เครื่องครับ แล้วอีกตัวไปไหนเนี่ย ไอ้เพื่อนอีกคนนึงไอ้เพื่อนน่ะหายไปไหนอ่ะ ได้ยินเสียงซ่อมอยู่ วนกัน วนเราวนวนมีคนช่วยไว้ มีคนกล้าผู้กล้าผู้กล้าก่อกำเนิด จัดไป เฮือ เดี๋ยว วนหาต้นตอของที่ซ่อมกัน กดสักทีเส ซ่อมนานยังเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป๊ะไหม โอ้ยคนเดิมครับไม่รอดแล้วครับสงสัยชั่วโมงนี้ น้องเนียไปซะแล้ว เห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าเลย ไปแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนซ่อมไปหนึ่งแล้ว เหลือคือเรื่องเดียว ไปแล้วลาก่อนนะครับ เสียใจด้วยแล้วมันจะมาวิ่งอะไรเลาะหลังเลาะหน้า พอเด็ดนี่ช่วยหลายทีนะ2ทีนะ จะไม่มีครั้งที่3นะเธอ เดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆกี้นี้ ริวจะไม่ยุ่งโอ้โหมาแอบอยู่เนี่ยนะเวน สุดยอดจริง The White Man รอเปิดประตูใช่ไหมไอ้นี่รู้มาก นิสัยเลวมาก ใช้แรงงานผู้หญิงเป็นผู้ชายคนเดียว เดี๋ยวแอบแอบไปก่อน ตรงหน้าบ้านลูกเต๋ามีอยู่1เครื่องครับ แต่จะน่าจะเข้ายากอยู่ killer น่าจะ เฝ้าแล้วครับ ค่อยๆย่องไป เกมน่ากลัว ดนตรีปาก ให้บันเทิงหน่อยครับ นั่นไง เฝ้าจริงเลยแคมไว้ ทำไงวะเนี่ย นี่ครับวิธีแก้ปัญหา เอาไงโอ้โหเดินไปแล้วครับ แน่ ไอ้นี่ เอาไงดี เพื่อนเอาไงดี ส่องสายตาด้วยกันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง จะเสียสละไหมเพื่อนนะ โอ้โหมึงมาช้าเลยนะไอ้ ไม่รู้จะด่ายังไงครับ ไอ้จระเข้น้อย ไอ้งั่งกระหังป่า เป็นผู้ชายมาที่หลังแอบอีกต่างหาก เข้าไปซ่อมยากแล้ว คิดแผนก่อนโอ้มันไปละ แม่งโคตรแมนโคตรจะแมนวิ่งไปนู่นแล้วทั้งที่โคตรจะแมน บักกล่องอีกต่างหาก เอาวะเอาวะคอเด็ดเอาเว้ย จัดไป เอ้ยยอมโดนตี เพื่อนจัดไป ไอ้เดี๋ยวไว้มันอ้อมไปนู่นแล้ว คอเด็ดวิ่งไปแล้วครับโอ้โหอีกาขึ้นหัวเลย อุ้ยเอาวะ ได้ leader ไหมเนี่ยได้ leader ไหมเนี่ยโอ้โหแม่งไม่ถึงดูมันดูมันดูมันเอาวิ่งมาเอา leader มาปล่อยวิ่งกลับทำไม โอ้ชีวิต โอ้ ไอ้เพื่อนยาก ไอ้ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่า ไอ้คอน ไอ้จกเปรต สุดยอดจริงเลยมึงนี่ สุดยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเขาเด็ดอุตส่าห์ล่อให้โอ้โห เด็กจุกให้แล้วครับเราต้องรีบซ่อมอย่างไวครับ ไอ้แมน ไอ้ ดูรีบไปแย่งประตูอะสุดยอดมนุษย์ โอ้สุดยอดโอ้ปาดหน้าเฉยเลยไปช่วยคอเด็ดเปิดประตูดีกว่า เราเปลี่ยนทางดีกว่า เรา ทนไม่ไหวแล้วไอ้เวน โอ้โห มันวิ่งไล่อยู่ตรงนู้นแน่เลย คอเด็ดจุกอยู่ครับ โอ้เป็นความเสียสละที่สุดยอดมากเราต้องรอช่วยเขาครับ ความ ซึ้งในบุญคุณครับเกมนี้รอดเพราะเขาจริงๆครับไม่งั้นมาซ่อมเครื่องนี้ไม่ได้แน่รอตีนอยู่นะครับ เร็ว ไอ้นี่มันไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลยดูมันโอ้โหวิ่งก่อนคนแรกเลยเราวิ่งไปรับก่อนครับรับเพื่อนโอ้ยมีประโยชน์เว้ยบล็อกให้เขาเด่นหน่อย นั่นแหละ โอเคครับเกมนี้ก็สนุกพอสมควรครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ